อันนี้คืออีกหนึ่งฝั่ง และอันนี้คืออีกหนึ่งฝั่งเว้ย คือ ใหญ่แบบ คือเอาจริงๆผมว่ามันเดินง่ายเดินสะดวกเดินสบายกว่าไปเดินที่มอเตอร์โชว์ซะอีกอะ เราก็มีรถเยอะมากหลากหลายแบรนด์สุดๆ ครบแบบ นี่ผมไปทำอะไรมาที่มอเตอร์โชว์ มีเป็นร้านกาแฟ ให้สามารถซื้อนั่งพักเดินชิวๆแล้วก็ อันนี้อะไรนะ เดี๋ยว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 นี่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 อันนี้ Honda เว้ย
เกมลองให้คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับลัดฟ้าไปที่เมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนนะครับคือตอนที่เราไปเนี่ยอันนี้ก็คือสักประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะคือตอนช่วงต้นต้นเดือนกันยายนนะครับที่ทางเฉิงตูเนี่ยคือเขาก็จะมีเป็นงานมอเตอร์โชว์ที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในงานมอเตอร์โชว์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีนใช่ไหมครับแต่ว่าเราจะไม่ได้พาไปที่งานมอเตอร์โชว์ คือจริงๆเราก็ไปเดินมานะแต่ว่ามันก็มีคนอื่นที่พาไปอยู่แล้วไงเราก็เลยจะไม่ได้พาเดินเข้าไปนะครับแต่ว่าเราจะพาไปที่แห่งนี้เลยครับ ซึ่งที่แห่งนี้เนี่ยคือมันก็อยู่ที่เฉิงตูเหมือนกันแล้วก็เพิ่งเปิดตัวนะครับผมไปเมื่อตอนช่วงสิงหาคมที่ผ่านมาไม่นานนี้เองอะ่ะแล้วก็น่าจะยังไม่ค่อยมีใครพาไปเดินดูสักเท่าไหร่นักซึ่งในตึกนี้เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างมีอะไรที่ควรจะแวะไปดูถ้าเกิดว่าใครไปที่เฉิงตูเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันครับ โดยตึกนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตึกของทาง CATL นะครับงงไหม CATL คืออะไร CATL เอาแบบง่ายๆเลยเนี่ยก็คือเขาเป็นผู้ผลิตแบตรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็ว่าได้ คือไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าจากทางยุโรปจากอเมริกาหรือว่าจากเอเชียก็ตามทีเนี่ยหลายๆยี่ห้อก็คือเขาใช้ทาง CATL เนี่ยเป็นคนทำแบตเตอรี่ให้นะครับโดยทาง CATL เนี่ยก็คือจะมีส่วนแบ่งการตลาดทั่วโลกเนี่ยอันนี้จะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาก็จะมีเครือข่ายมีลูกค้าต่างๆเนี่ยอยู่หลากหลายมากๆเลยใช่ไหมอันนี้เขาก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาครับมาทำเป็นศูนย์จัดแสดงรถยนต์เหมือนกับเป็นโชว์รูมใหญ่ๆแห่งหนึ่งคือจะเรียกอีกอย่างว่าจะเป็นมอเตอร์โชว์ก็ว่าได้เพราะในอาคารแห่งนี้เนี่ยก็คือจะมีรถยนต์อยู่เกือบห้าสิบยี่ห้อแล้วก็มากกว่าหนึ่งร้อยรุ่นครับจัดแสดงอยู่ภายใต้พื้นที่เนี่ยขนาด หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ตารางเมตรเลยแต่ถามว่ามันใหญ่มันใหญ่ขนาด Impact ไหมก็คงไม่ได้ Impact คืออย่างหนึ่งที่มันแพ้แน่ๆคือความสูงอ่ะมันจะสูงมันจะสูงแบบไม่ได้แบบคอใหญ่ๆขนาดนั้นแต่ถามว่ามันใหญ่ไหมคือเดิน ถ้าจะเดินค่อยๆเดินดูเนี่ยมันก็เหนื่อยอ่ะมันใหญ่อยู่นะแบบ เดินวนใช้เวลาวนอยู่สามสิบนาทีก็ยังไม่หมดอ่ะเออ คือรถเป็นร้อยรุ่นอ่ะแล้วคือรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยบางทีเป็นรุ่นที่แบบ มาจากไหนวะ อะไรยังไงแล้วแบบดูว่าโคตรเจ๋งเจ๋งว้าวอ่ะ
อ่าหงฉี มีด้วยเหรอ ไอตัวเนี้ยแบรนด์เนี้ยเขาเรียกว่าเป็นโรลส์รอยของทางฟากจีนเขาเลยนะครับ ตอนแรกก็เห็นแบบว่านึกว่าจะแบบมีเป็น คือเขาจะเป็นแบรนด์สายรถหรูมาก แล้วก็หลังๆมาเนี่ยเพิ่งมีทำเป็น เอ่อตัว budget ลงมาให้ดูกัน หลังๆนะ แต่คำว่า budget ในที่นี้มันก็จะอยู่ที่ประมาณ เฮ้ย ก็ไม่ได้แพงไงนะ โอเค
คือถ้าเป็นคนที่ชอบรถเนี่ยคือบอกเลยว่าน่าจะใช้เวลาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยทั้งวันก็ยังไม่เบื่อ
อันนี้คืออีกหนึ่งฝั่ง และอันนี้คืออีกหนึ่งฝั่งเว้ย คือ ใหญ่แบบ คือเอาจริงๆผมว่ามันเดินง่ายเดินสะดวกเดินสบายกว่าไปเดินที่มอเตอร์โชว์ซะอีกอะ เราก็มีรถเยอะมากหลากหลายแบรนด์สุดๆ ครบแบบ นี่ผมไปทำอะไรมาที่มอเตอร์โชว์ คือมันเจ๋งมาก
คือตอนแรกเลยเนี่ยจะไปเนี่ยคือจะไปดูที่ตึกนี้แหละ แต่พอเห็นมอเตอร์โชว์ก็เลยเปลี่ยนใจไปมอเตอร์โชว์ แล้วพอมาอีกวันหนึ่งก็กะว่าอ่ะจะใช้เวลาทั้งเช้าเนี่ยกับ CATL แต่ก็ดันไปเจอตัวของ Tesla ว่าแบบเฮ้ยมันมี Tesla ศูนย์ Tesla ที่มันแปลกๆ ใหม่ๆ เจ๋งๆ อยู่อีกที่หนึ่งก่อนต้องใช้เวลาเดินทางไปกลับประมาณ สอง ชั่วโมง ก็ดันด้นไปตรงนู้น แล้วก็พบว่า ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ก็เลยกลับมาพอกลับมาเสร็จปั๊บก็ได้ไปเจอว่าเอ้า ที่เราไม่ยอมมาตั้งนานดันเป็นที่ที่เจ๋งที่สุด คือ เราก็มีเวลาเหลืออยู่แค่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงในการเดินเล่นในตรงนั้น ก็เป็นอะไรที่แบบแอบเสียดายมากๆอยู่เหมือนกันนะนะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็นั่นแหละมันก็ยังมีเวลามากพอที่จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะนะ ซึ่งอันนี้เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะครับที่ทาง CATL เนี่ยเขามีการพยายามที่จะพูดคุยมีปฏิสัมพันธ์กับผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยโดยตรง แต่ว่า ทางศูนย์นี้เนี่ยเห็นว่าจะไม่มีการจัดจำหน่ายแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าก็จะมีเป็นพนักงานคอยมานั่งให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถแต่ละคันแต่ละคันอยู่นะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตรงนี้เนี่ยอันนี้ให้ลองหาดูดีๆแล้วกัน คือก็จะมีคนที่สามารถพูดพูดภาษาอังกฤษได้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเอาจริงเนี่ยคือไป จีนมาหลายๆเมืองเนี่ยคือ ก็จะหาเป็นน้องที่พูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยเอาแค่แบบพอสื่อสารได้เนี่ยคือก็น้อยมากๆอ่ะแต่ที่นี่ถือว่าเออพูดรู้เรื่องแล้วก็พูดได้โอเคอยู่พอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็มีการจัดแสดงโชว์แบบเรียกว่าไม่มีวันหยุด สามร้อยหกสิบห้า วันกันไปเลย ซึ่งก็ได้รับการตอบรับแบบล้นหลาม เราไปนี่เดินสบาย ไม่มีใครแย่งเราเลย โดยรถยนต์ที่เอามาแสดงเนี่ยคือค่ายจีนดังๆเนี่ยก็มาเกือบหมดแหละ ถ้าจะขาดหน่อยอาจจะเป็นของทาง บี วาย ดี ที่คือ บี วาย ดี ของเขาก็จะมีเบรกแบตเตอรี่เองไงเขาก็จะไม่ได้มีมาแสดงอะนะ แต่ถ้าเป็นค่ายอื่นๆที่เขาไม่ได้มีเทคโนโลยีของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น NIO ไม่ว่าจะเป็น Benz หรือว่าอะไรก็ตามทีที่เขาไม่ได้ทำแบตเตอรี่เองเนี่ย อันเนี้ยก็คือมาจัดแสดงอยู่ในที่เนี้ยคือแทบจะทุกอัน ไม่ต้องไปเดินตามหาว่าเออเหมือนมีโชว์รูมอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะครับ มาที่นี่ที่เดียวเนี่ยได้ลองเล่นรถเยอะมากๆแน่ๆ อย่างตรงนี้เท่าที่ตาเห็นนะนะ คือไม่ว่าจะเป็น Ford Mustang ฉางอัน Deepal หรือว่าจะเป็น จี เอ ซี Aion เนี่ย ฝั่งนี้เนี่ยก็มีอีกเป็นเป็นสิบคันเลยใช่ไหมเนี่ยลองนับดูโฟกเฟิร์กอะไรมาหมดนะครับ หรือว่าอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์หรูอันนึงเวนะครับ แล้วก็ด้านหน้าอันนั้นก็จะเป็น Audi ใช่ไหมส่วนอันนี้ก็เป็น ไอโต้ที่เป็นความร่วมมือกับทางหัวเว่ยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหงฉีรถระดับผู้นำของจีน อันนี้จะเป็นแบรนด์นี้ที่เขาเลือกใช้กัน อันนี้ก็เพิ่งรู้นะว่าเขามีทำเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบนี้มาด้วยนะครับ แล้วก็แบรนด์ที่เป็นตัว top top ไม่ได้แตกต่างจาก Tesla ของที่เมืองจีนเลยเนี่ย อย่างตัวของ NIO นะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีเป็นพวกเซนเซอร์ LiDAR อันนี้จัดมาเต็มมาก แล้วก็เป็นตัวที่เป็นกระแสหนักๆหน่อยเนี่ย อย่างตัวของ Avatr สิบสอง เนี่ย อันนี้ก็มีจอดเป็นสง่าเด่นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะแบบลองเล่นอะไรได้เต็มที่ เออ ตรงกระจกด้านข้าง อันนี้เขาไม่มี ก็เอามาทำเป็นกล้องเท่านั้น ด้านในอยากจะลงไปนั่ง ลงไปจับ โอ้โห พวกนี้เล่นได้แบบฟินๆ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องคิดว่า เอ้ย มีใครรอต่อคิวอยู่หรือเปล่า แล้วคือตัวพนักงานก็จะไม่ได้มาเดินมากดดันมานั่งไล่อะไรเราเลยต่างหากนะครับ หรืออย่างตัวนี้เนี่ยเป็นกระบะนะครับผม ตัวเรดาร์เนี่ย อันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นตอนที่มาดูในโชว์รูมครั้งนี้เนี่ยแหละ หรือว่าตัวของ Aion เองเนี่ยก็จะมีเป็น เอส ยู วี เป็น Aion V แบบนี้ด้วยนะครับ ก็เนี่ยเปิดรถเข้าไปนั่งเล่นได้เห็นอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของ Li Auto นะ อันนี้ก็จะเป็นเกรดพรีเมียมมากๆเหมือนกัน ก็มีนวัตกรรมต่างๆเนี่ยใส่เข้ามาแบบจัดเต็มมากๆ คือพอไปเล่นเนี่ยมันก็จะได้เห็นเลยว่าไอ้ตัวพรีเมียมของเขาเนี่ยคือซอฟต์แวร์ออกมาดีไม่ได้แพ้กับพวกตัวอย่าง Tesla เลย มีใส่ฟีเจอร์ฟังก์ชันซ่อนอะไรพวกนี้เนี่ยเอาไว้อยู่เพียบนะครับ แล้วก็คุณภาพในการผลิตการงานประกอบต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าดีกว่าที่คิดเอาไว้มากๆ เรียกว่าทำให้รู้ว่าไอ้แบรนด์ที่เข้ามาขายในบ้านเราเนี่ยอันนี้จริงๆเรียกว่าเป็นแบรนด์ตลาดราคาปกติราคาแบบประหยัดประหยัดของที่เมืองจีนเขาว่าคือถ้าว่าคุณได้เข้าถึงตัวแบรนด์พรีเมียมของทางจีนเนี่ยคุณก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยนวัตกรรมความเจ๋งที่นั่นอ่ะมันก็มีอยู่เพียบอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีเป็นแค่รถอย่างเดียวเอามาโชว์ด้วยนะ เพราะว่าคือเขาก็จะมีเป็นการให้ข้อมูลให้ความรู้เกี่ยวกับตัวของแบตเตอรี่ด้วย ซึ่งโหบอกเลยว่าเราไปยืนอยู่เสร็จปั๊บเนี่ยเราเหมือนก็ได้ซึมซับเอาความรู้มาเต็มไปหมดเลยนะ คือต้องใช้คำว่าซึมซับเพราะว่าภาษาจีนล้วน มันอ่านไม่ออก
อ่าแต่อันนี้เริ่มมีภาษาอังกฤษมาให้เห็นบ้างเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวบอกถึงนี่นะครับ ว่ามันมีการผลิตยังไงใช้แบบไหนอย่างไรได้บ้างเนาะ
แต่เอาจริงๆเนี่ยคือถ้าพยายามหน่อยจริงๆก็ชูเอาพวก Google Translate แปลมันก็ได้เลยนะ แต่ว่าคือเราก็ยังไม่มีความพยายามมากพอไง ก็เลยแบบอ่ะค่อยๆดูแบบซึมซับแบบเร็วๆ แล้วก็เดินออกมานะครับ ซึ่งนอกเหนือจากตัวรถ นอกเหนือจากความรู้ต่างๆ แล้วเนี่ยจริงๆก็ยังมีอย่างอื่นอีกที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ อย่างตัวของหนิงเจียเซอร์วิสเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวแบรนด์สำหรับให้บริการหลังการขายเกี่ยวกับแบตเตอรี่โดยเฉพาะนะครับ ตามข้อมูลที่มีบอกไว้เนี่ยอันนี้ก็เห็นว่าจะมีเป็นสถานีบริการเกี่ยวกับแบตเตอรี่เนี่ยทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง แห่ง ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งการให้บริการช่วยเหลือเคลื่อนที่การบำรุงรักษาแบตเตอรี่ หรือว่าการตรวจสภาพรถยนต์ประมาณนี้นะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะมีเป็นตัวของแพลตฟอร์ม ซี ไอ ไอ ซี ของทาง CATL เองด้วยนะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มตรงนี้เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นการสร้างขึ้นมา เพื่อให้แบรนด์ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะหยิบเอาไปใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับ คือไอ้เรื่องแพลตฟอร์มเนี้ยอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกัน ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่าง บี วาย ดี เนี่ยคือเขาก็จะมีเป็นแพลตฟอร์มของการทำแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าของเขาใช่ไหมครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นฉางอันเองก็มี เจ เอ ซี ก็มีนะครับ ซึ่งการคิดค้นแพลตฟอร์มหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเอาจริงมันต้องใช้เงินเป็นมูลค่าเยอะมากๆครับหลายล้านอยู่เหมือนกัน ซึ่งสำหรับค่ายรถยนต์เล็กๆเนี่ยการที่ต้องมานั่งเสียตังค์ทำตรงส่วนนี้เนี่ยก็อาจจะดูเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างแพงเกินไปไง พอมาใช้เป็นของทาง CATL มาใช้แพลตฟอร์ม ซี ไอ ไอ ซี ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยลดต้นทุนได้ค่อนข้างมากนั่นเองนะครับ เอาแพลตฟอร์มตรงนี้ไปแล้วก็เอาดีไซน์ตัวเองใส่ทำซอฟต์แวร์ปุ๊บจบเรียบร้อย โดยแพลตฟอร์มตรงนี้เนี่ยคือทาง CATL เขาก็บอกนะว่ามันจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่เนี่ยระยะทางสูงสุดอยู่ถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ชาร์จ ห้า นาทีเนี่ยอันนี้ก็สามารถวิ่งได้ สามร้อย กิโลเมตรเลย ถามว่ามันเยอะขนาดไหนเนี่ยอันนี้จริงๆ คือต้องบอกว่าเยอะกว่าตัวของ Tesla ซะอีกนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากตัวแบตเตอรี่แล้วเนี่ยอันนี้เขาก็จะมีทั้งเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็องค์ประกอบสำคัญอื่นๆ เกี่ยวกับตัวรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยใส่เอาไว้ให้อยู่ในแพลตฟอร์มนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เหมาะกับการนำเอาไปใช้กับรถยนต์ B segment นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรถยนต์ซีดานหน้าตาประมาณนี้ โดยลูกค้าเจ้าแรกเนี่ยที่เตรียมตัวจะเอาไปใช้แล้วก็เปิดตัวเร็วๆนี้เนี่ยก็คงจะเป็นทางเนต้านั่นเองนะ ถัดจากตรงนี้ไปนะครับผมเดินต่อๆไปอีกหน่อยนึงเนี่ยมันจะมีเป็นโซนตรงนี้ฮะนี่เขาจะมีการวางตัว Apple Vision เอาไว้ด้วยนะครับผมตอนแรกก็งงจะมีไปทำไม แต่พอไปใส่เท่านั้นแหละ คือมันก็จะพาเราวาร์ปไปที่โรงงานของทาง CATL นะครับ ไปให้ดูว่าในโรงงานเนี่ยเขามีการผลิตอะไรอย่างไรบ้าง ซึ่งอันนี้เนี่ยคือจริงๆมันก็มันเก็บภาพมาเล่าไม่ได้เพราะมันอยู่ในแว่นไง แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยคือเขาก็พยายามที่จะบอกแหละว่าว่าวิทยาการเทคโนโลยีของทาง CATL เนี่ยในการผลิตแบตเนี่ยคือเจ๋งมากๆ เจ๋งจนเรียกว่าคือใครจะมาแข่งมาทำตามเนี่ยอันนี้ก็จะไม่ได้ทำตามได้ง่ายๆ แล้วก็จะมีเรื่องของความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นเนี่ยถือว่าต่ำมากๆเลยนะครับ แต่สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งตอนที่ไปลองตัว Apple Vision ตรงนี้เนี่ยนะคือจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ CATL เลยอะแต่คือเกี่ยวกับความพร้อมที่เขาทำเอาไว้นะ คือจะมีเป็นเหมือนกับเป็นกระดาษแบบนี้เอามาใส่รองเอาไว้ที่ตัว goggle ของ Apple Vision ไว้ด้วย ก่อนที่เราจะใส่ อันนี้มันก็ได้ไปถูกสุขลักษณะใช่ไหมเวลาใส่เข้าไปจะได้แบบไม่ใช่หน้าไป แนบกับเมือกๆกับของคนอื่นอะไรอย่างนี้ เออ อันนี้ก็ทำดี เออแล้วนอกจากนี้ในตึกนี้เนี่ยคือก็จะมีเป็นสินค้าแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆของทาง CATL หรือว่าเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยได้มีการคิดค้นร่วมกันกับ partner ต่างๆเนี่ยเอามาแสดงด้วยนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่ที่สำหรับขนไปตามเอ่อน่าจะไหวแบบหลังรถกระบะอะไรมานี้หรอมั้ง เผื่อว่าถ้าไปเจอว่ารถคันไหนเสียอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเสียบเอาสายตรงนี้เนี่ยไปต่อเข้ากับรถอีกคันหนึ่งได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวของพวก power station นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เห็นว่าแบรนด์ที่เขามาจัดแสดงอยู่เนี่ย อันนี้จะเป็นของทาง EcoFlow นะครับ เลยเข้าใจว่า EcoFlow เนี่ยน่าจะใช้เป็นแบตเตอรี่ของทาง CATL เขาแหละ ซึ่งทาง EcoFlow เนี่ยคือเขาก็จะมีเป็นตัวแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ สามารถเก็บพลังงานเนี่ยได้เป็นเอ่อหนึ่งกิโลวัตต์อาว สองกิโลวัตต์อาวประมาณนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเอาจริงมันก็สามารถเอาไปต่อให้พลังงานกับพวกรถยนต์ไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันเนี่ยนะ ซึ่งมาแนะนำนะครับถ้าเกิดว่าใครมีแผนที่ไปเที่ยวเฉิงตู อยากจะไปพวกจิ๋วใจโกที่ต้องผ่านทางเฉิงตูอยู่แล้วเนี่ยถ้ามีเวลาก็ลองแวะกันไปได้นะครับ การเดินทางจริงก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ เพราะว่าเขาตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะเดินทางสะดวกมากๆ มีรถไฟไปถึงด้วยนะครับ ขึ้นจากสถานีมาเนี่ยเดินไปประมาณ ห้า นาทีเนี่ยอันนี้ก็จะถึงที่ตึกตัวนี้แล้ว แล้วก็ภายในตึกตรงนี้เนี่ยจริงๆเขาก็จะมีเป็นพวกร้านค้าต่างๆเนี่ยให้สามารถเดินรอบๆได้ต่างหาก โดยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยคือมันก็จะมีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยนะ เรียกว่าต้องมีคาเฟ่อยู่ภายในด้วยนะครับ เพราะว่าเดินๆอยู่ถ้าเหนื่อยๆอยากจะจิบน้องจิบน้ำก็ไปที่คาเฟ่นี้ได้นะ
มีเป็นร้านกาแฟ ให้สามารถซื้อนั่งพักเดินชิวๆแล้วก็ อันนี้อะไรนะเดี๋ยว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 นี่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 อันนี้ Honda เว้ย Honda ก็มาว่ะ
แล้วสำหรับแฟนๆ Tesla นะครับถ้าเกิดว่าได้ไปที่เมืองเฉิงตูเนี่ยจริงๆก็จะมีอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะที่แนะนำก็คือจะเป็นที่ Tesla Giga Lab ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีเป็นข้อมูลที่จะมาจัดแสดงเนี่ยที่มากกว่าโชว์รูมทั่วไปของ Tesla นะครับ เรียกว่าน่าจะมีเป็นแบบนี้เนี่ยคือมีอยู่ไม่กี่แห่งทั่วโลกซะด้วยซ้ำไปนะ ก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปแล้วก็เดินทางได้อะไรประมาณนี้เนี่ยยังไงก็ลองไปดูแล้วกันก็เรียกว่าน่าจะเป็นอะไรที่ฟินๆดีสำหรับแฟนๆ Tesla นะครับ ซึ่งภายในโชว์รูมเนี่ยคือเขาก็จะมีเป็นการจัดแสดงที่พิเศษกว่าโชว์รูมทั่วไป แล้วก็จะมี Tesla ทั้ง สี่ โมเดลให้ดูด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งโมเดล S แล้วก็โมเดล X ที่ไม่ได้ขายในประเทศไทยเนี่ยจัดแสดงอยู่ด้วยนะครับ ไปเล่นแล้วเนี่ยก็เผื่อจะได้ไปกระตุกกิเลสอยากได้เป็นตัวของทั้งสองโมเดลเนี้ยมาใช้กันนะครับ เพราะบอกเลยว่าเออตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะไม่ได้แตกต่างขนาดนั้น แต่พอไปจับจริงๆเนี่ยโหย โมเดล X นี่มันดีงามมากเลยอะ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆรถยนต์ไฟฟ้าอยู่นะครับ รวมถึงมีโอกาสได้เดินทางไปที่ประเทศจีน เมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนนะครับ ก็ลองหาทางเดินทางดูแล้วกัน อันนี้ผมทำทั้งแผนที่ทั้ง ตัวของตำแหน่งที่ให้กดอันเนี้ยเอาไว้ให้ในตัวของคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ ก็ไปดูกันเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ครั้งหน้าเราจะมีอะไรมาเล่าฟังเพิ่มเติมอีกเนี่ยยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันได้นะครับผมยังไงก็กดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe รอได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ